ทุกคนตอนนี้พี่อยู่ Cambridge พูดได้คำเดียวว่าขออนุญาตบอกเลิกกับลอนดอนนะคะ คือเมืองแบบสวยแบบน่ารักแบบอากาศดีแบบสงบแบบธรรมชาติแบบอิฐปูนต่างๆ ไม่กลับแล้วค่ะลอนดอนน่ะ วันนี้ Cambridge แดดก็คือจุกๆนะคะ แต่ว่าอากาศดีมาก คือมีแดดแต่ว่าอากาศไม่ร้อนอ่ะ ตอนนี้น่าจะประมาณแบบ 18 องศาอะไรเงี้ย ซึ่งช่วงที่เรามาช่วง March ช่วง April เนี่ย อาจจะเจอองศาเลขตัวเดียวได้ ทุกคนคือ Cambridge เนี่ยมันเป็น University Town สถานศึกษา เพราะฉะนั้นจะ multicultural multinational มาก ๆ คือมีเด็กจากหลายสัญชาติ ส่วนใหญ่ก็เป็นนักเรียน เพราะฉะนั้นบรรยากาศที่อยู่ใน Cambridge เนี่ยมันก็จะมีแบบว่ากรุบกริบเยอะอะเข้าใจไหมไอ้ต้าวต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในเมืองนี้เยอะมากเลย อ่ะ โรงเรียนแรก ความ professional ของเขาไม่ต้องพูดถึงสอนมาเปิดสอนตั้งแต่ 1954 พี่มาจะพาไปดูโรงเรียน Studio Cambridge หน้าโรงเรียนก็คือมี food truck แบบนี้เลยนะคะ ได้ใช้ภาษาอังกฤษแน่นอน ทุกคนดูโรงเรียนสิ อังกฤษอังกฤษไหมถึงแล้วนะคะ นี่อยู่ข้างหลังพี่มาร์กเลย มาเล่ามาเมากันหน่อยดีกว่า พี่เข้าไปคุยกับทางโรงเรียนมาแล้วนะคะ ประทับใจมากเลยนะ เพราะว่าเขาดูใส่ใจมากเลยอ่ะ เขาบอกว่าอยากให้มาช่วงเวลาที่มีกลุ่มนักเรียนไทยมาน้อยๆนักเรียนพี่มาร์กจะได้อยู่กับคลาสที่มันเป็น multicultural multinational จะได้มีเพื่อนต่างชาติเยอะๆ ซึ่งเรียนที่นี่เนี่ยอยู่ที่ Cambridge เนี่ยเราจะอยู่กัน2 week เต็มๆ จ่ายค่าเรียนรอบเดียว รวมค่ากินมีแบบ cafeteria ให้ในโรงเรียน รวมถึงอยู่กับ host family บ้านละ 2 คนเพราะว่าจะได้เป็นเพื่อนมาโรงเรียนด้วยกัน และเป็นนักเรียนที่นี่ได้ transportation ticket ฟรีรอบ Cambridge จะขึ้นลงเดินทางยังไงก็ได้ฟรีหมดเลย มันเลิศนะ ไม่ใช่แค่นั้นแล้วก็โรงเรียนบอกพี่มาร์กว่าสามารถ request ได้เลย customize ได้เลยว่าอยากจะพานักเรียนไปที่ไหนบ้าง เพราะฉะนั้นปิดเทอมใหญ่หัวใจวาแน่นอนเราจะหนีร้อนที่เมืองไทยมา Cambridge กันนะคะ ใครสนใจ 10 คนเท่านั้นแล้วเดี๋ยวเรามา Cambridge ด้วยกัน ก่อนที่จะกลับลอนดอนนะคะ Cambridge พี่พูดเลยว่าบรรยากาศอากาศต่างๆ ใครที่ stress มาเครียดมาที่นี่พี่ว่าหายนะกับ vibes รอบตัวพี่ตอนนี้ ขนาดเป็ดยังมีความสุขเลยอะ ใครอยากหนีความวุ่นวายจากกรุงเทพจากประเทศไทยซัมเมอร์หน้าเรามาด้วยกันแล้ว พี่ๆมองพื้นเพราะว่ามีอึมานะคะ ธรรมชาติแค่ไหน เดี๋ยวจะว่าโกหกนะคะ ของจริงแม่ มีอึม้าอยู่ที่พื้นด้วยซ้ำอ่ะ ก็เดี๋ยวซัมเมอร์หน้าเรามาด้วยกัน 2 weeks in Cambridge และ 1 week in London เจอกันใน Mark Venture Camp in the UK มา UK ก็ต้องกินไอติมนะคะ แล้วมา Cambridge เนี่ย มันก็กินไอติมริมน้ำสิถึงจะถูก ก่อนกลับนะคะ ก็ทานไอติมริมน้ำที่ Cambridge หน่อย เป็น salted caramel เจี๊ยบมาก ที่ expect ว่ามันจะขมกว่านี้อะไม่เป็นไร คอนเทนต์พรุ่งนี้ ตื่นมาวิ่ง